ไป
กดดิ
กดเร็ว
กดเร็ว
กดไปแล้วกดฟันแล้วไง
ๆเร็วๆกดให้แทนอ่ะให้แทนอ่ะให้แทนอ่ะ
ๆฟันล่างสิฟันล่าง
อ้าว
เอา
อ่ะ
อ่า ไม่ไม่ กดเองกดเอง กดเอง
เอาใหม่อ่ะอันนี้อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม
ซ้อม this is prepare
อีกหนึ่งรอบ
รอบตัวอย่างเหรอ example เหรอ
ใช่
เออ
โอเค
เอาจริง มันลุ้นอยู่นะเออ
มันก็ลุ้นอยู่นะ
อ่ะเลือก
อันไหนอะ
ไหนมีหน้าอะไรบ้างอะ
นี่
อ่ะ
นี่
อืม
เราอยากเห็นอันนี้ angry angry
angry
angry
Angry Angry
ค้างไว้ห้าวิ angry
เมื่อทำแล้วให้ให้ capture ให้แฟนคลับ
angry this one is angry
ให้ capture นะ
นี่เริ่มแล้วใช่ปะ
นี่ angry แล้วเนาะ angry แล้วเนาะ
เกินห้าวิละ
อ่ากูทำด้วยทำไม มา second round อันไหนอันไหนดีพี่การอันไหนดี
อันไหนดีอันไหนดี
ดวงของพี่
ซีรีส์ซีรีส์
Silly silly
ซีรีส์
ฉันทำได้
ไหน
silly อย่างงี้
silly face silly face
อย่างงี้อย่างงี้
อ่า
เออ
เออ
ไปเอาวิ
ไป
ไหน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 ทำหน้าปกติดิ
ต่อต่อ
อ้าว silly นี่ทำไมทำ silly อ่ะ
ซีรีส์เหมือนกันเนาะ
ซีรีส์เหมือนกันนะ
น่ารักคิวคิวอ่ะต่อต่อต่อ
เอามาเราเล่นกี่รอบนะห้ารอบ
ฮัลโหลฮัลโหล
five round นะ
คนบอกว่าสีฟ้าสีไม่มงคลวันนี้เปลี่ยนเสื้อ
เออใช่
เออใช่วันนี้สีฟ้าไม่มงคล
ใช่
third round มา
กดแล้วเนี่ย ก็ว่าทำไมเรากดโดนตลอดเลยนะ
ทำไม
สีฟ้าไม่มงคล
นี่กดไล่มาเลย
กดยังเนี่ย
กดอันนี้อันที่สี่ไง
กดแล้ว
ว้าเดี๋ยวเลือกให้
ว้าย
ไม่ได้พี่การเลือกไม่ได้
มา
ไม่ได้พี่การเลือก
อ่ะเลือกอ่ะเลือกให้เลือกให้เลย
เซอร์ไพรส์
เอาเลือกกันเดียวกัน
เออ ไม่เหมือนเลย
ไม่ขอ feeling กว่านี้มันต้องแบบ
เออ
เซอร์ไพรส์แบบไอส์แบบ แล้วแล้ว มาแล้ว หนึ่งสองสามเซอร์ไพรส์เออ
โห
ไม่ได้เลย
เอาเอาเอาไปดิ
ได้แล้ว
ต้องให้แคปได้
ต้องค้างไง
ค้างไว้ห้าวิ
ด้วยต้องแคปด้วย
ไม่เซอร์ไพรส์มันค้างไม่ได้
ได
ค้างได้
มันต้องแบบโหทีเดียว
ได้แล้วครับ
ก็
โอ้โหแล้ว
เออ
โหแล้ว
ค้างไว้
พี่มันมีใครตกใจโอ้โห
ค้างไว้
มันไม่มี
นี่ไง
นี่
อย่างงี้
นี่ไง
อย่างงี้ไม่มี ใช่ปะอย่างงี้ไม่มีปกติก็โอ้โหมันเซอร์ไพรส์มันแค่นี้มันมันไม่มีใครแบบโอ้โหค้างอย่างงี้ไม่มีมันไม่มี
อันนี้แหละได้แหละไปต่อ
เออ นี่อะไรรอบที่สี่ใช่ไหม
สี่แล้วเหรอ
สี่แล้วสี่แล้ว
สี่สิ
อุ้ยคนดูสองแสนอะ
เนี่ยกดแล้ว
อืม
คลิปแล้ว
อืม
จริงปะเนี่ย
จริงจริง
หัวใจหกล้านแล้ว
โกงเนี่ย
กดไปแล้ว
มั่วเปล่า
กดแล้ว อย่าง
ไม่ได้กดอันเนี้ยรับอยู่
กด
เร็วๆกดไลค์กด
กดนี่ไง
มั่ว อันนี้กดเอง
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่ะ
อ่ะเลือกเลยเลือกให้เลย
ไม่อยากเล่นเกมแล้ว
เลือกให้ อ่ะทำอันนี้
เฮ้ย
พี่
search มาใหม่เหรอ
อะไรอ่ะ
search Google มาใหม่
อันนี้เร็ว ไม่เหมือนเลยทำอันนี้เร็ว
อันนี้ไง
ได้
ชอบชอบ
อ่ะต่อ
ชอบชอบ
สนุกจังเลยอ่ะ
ไม่กดเลย
กดอันที่สาม นับดินับนับ
ฉันว่าเดี๋ยวแหละ
มาเลือกให้
เลือกให้เลย
มา
เลือกให้เลย
มาหรือเลือกให้มา
มา search ก่อน
อ่ะเลิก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 
ไม่มี นี่ไง นี่มา
น่าร
มันไม่มีผมผัมมันไม่มี
กเร็ว
ไม่ไม่ได้ทำได้เฉย
ทำหน้าอย่างเดียว
ไหนขอดูขอดู เนี่ย
คนแคปได้ด้วย
หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง
พอแล้ว โอเค
คนขำเต็มเลยทุกคนคือตลกหมด
เหนื่อยเลย อืมมาอ่านคอมเมนต์ซะหน่อยอ่านคอมเมนต์ซะหน่อย เป็นยังไงบ้าง
ฮ่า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  so I'm almost five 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 plus
พูดพูดอะไรนะ
ไอ้หนีเมื่อเมื่อ
in Chinese right
ใช่ไอ้หนีเมื่อเมื่อตา
ไอ้นี่เมอเมอตา
爱你么么哒Right? Are we in the good accent?
I don't think so.
I don't know.
เรียนหนักไหมครับช่วงนี้
ก็ ใช้ได้อยู่ฮะเรียนหนักอยู่เหมือนกันแล้วก็ โอเค
Same
มาพูดคุยกันซะหน่อย ก็หลังจากที่อย่างที่บอกคือเราเราก็ค่อนข้างห่างหายไปจากการมา interact หรือว่ามาพูดคุยกับทุกๆคนมาค่อนข้างเป็นเวลาพักหนึ่งนะเพราะว่าเราก็ไปถ่าย เราก็ไปถ่ายซีรีส์ กันมาใช่ไหมแล้วก็มีงานอื่นๆนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย
네 맘을 원해. 내 맘은 안 변해. 이렇게 말할래. 오늘이 지나기 전에 네가 보여 멀리 멀리.
จริงๆจริงๆช่วงที่ผ่านมาก็ มันก็มีมีอะไรเกิดเกิดขึ้นหลายอย่างนะจากที่เราเราอาจจะเหมือนว่ายังไม่มีโอกาสได้มาพูดคุยหรือว่าได้มาขอบคุณหรือว่าได้ได้มาบอกกันอาจจะมี อาจจะมีลงขอบคุณไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังยังไม่ได้มาขอบคุณจริงๆก็จริงๆ ทั้งของด้วยก็จริงๆมีมีมีแฟนๆทั้งในไทยแล้วก็ต่างชาตินะส่งส่งของมาให้เราเยอะเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็
อืม แบบตามเทศกาลต่างๆแบบวาเลนไทน์ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่จริงๆเราเห็นหมดนะเพราะจริงๆเหมือนว่าทั้งทางพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยถึงจริงๆผมไม่เล่น Twitter แต่ว่าก็จะมีพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยของพี่ๆที่ที่นาดาวเขาก็จะคอยอัปเดตส่งมาให้ดูตลอดว่าเฮ้ยแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแบบแฟนๆทำอะไรให้บ้างอะไรเงี้ยจริงๆเรา พูดว่าไงอ่ะ คือขอบคุณก่อนแล้วกันจริงๆก็ก็ขอบขอบคุณทุกๆคนมากที่เหมือนกับว่าสนับสนุนกันแล้วก็เหมือนกับว่ายังยังยังรักแล้วก็คิดถึงกันตลอดนะครับผม
ใช่ที่จริงก็ก็รู้สึกเหมือนกันว่าที่จริงก็ต้องก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ที่ทำทั้งโปรเจกต์แล้วก็ส่งของมาให้เรา ซึ่งจริงๆพวกเอาจริงๆพวกเราก็รู้สึก เรา happy เนาะกับสิ่งที่เราได้มาต่างๆอย่างเงี้ยแต่ที่จริงก็รู้สึกเกรงใจเหมือนกันก็อยากให้พี่ๆทุกคนอย่างเงี้ยคือที่จริงแค่แชร์ผลงานของพวกเราอัพแบบช่วยกัน support งานพวกเราที่จริงแบบของต่างๆอะไรเงี้ยครับที่จริงก็ อยากให้พี่ๆไปซื้ออันที่ตัวเองชอบแล้วเอามาใส่เองก็ได้อย่างเงี้ยที่จริงแค่นี้ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยที่จริงเข้าเนี้ยก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้แล้วเนาะอืม
ใช่จริงจริงๆอย่างอย่างที่ผมผมอาจจะผมเคยพูดแบบว่าไม่ไม่รู้ว่า เออเคยผมเคยพูดลงไปใน Open Chat ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าของหรือว่าหรือว่าจริงๆแล้วการการการ support ผ่านผ่านสิ่งต่างๆพวกนี้จริงผมรู้สึกว่าของอะไรเงี้ยจริงๆผมว่า ก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ทุกคนนึกถึงกันเวลาเวลาเหมือนกับว่า นึกมีสิ่งดีๆก็นึกถึงกันอะไรเงี้ยแต่ว่า คือ จริงๆเขียนผมว่าเขียนการ์ดมาก็พอจริงๆผมอ่านเกือบทุกใบนะแล้วก็อ่านอ่านตลอดใช่แต่ว่าไปถึงของอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบางอย่างมันมันก็มันก็ค่อนข้างเยอะแล้วเราจริงๆก็ใช้ใช้ใช้ไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า
นี่ก็อ่านอยู่ ใช้ไม่หมด อืม
ก็ก็จริงๆแต่ว่าก็มันก็เสียดายด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่าอยากอยากจะให้เลยเราเราอาจจะทำโปรเจกต์รวมเงินไปแล้วไปบริจาคกันสักที่หนึ่งดีกว่าที่จะแบบใช่เหมือนเหมือนของบางอย่างเราไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่
ใช่ใช่ อืมไปร่วมทำบุญกันไป
ไม่ไม่รู้จะไปไหนก็เราก็เหมือนก็มีมีแบ่งไปไปบริจาคเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่าเราเราอยากเราอยากเหมือนกับว่าให้ให้อะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรารวมกันเป็นก้อนแล้วเราไปไปเหมือนกับว่าทำโปรเจกต์ไปให้มูลนิธิอะไรอย่างนี้กันดีกว่าเนาะ
เราไปร่วมกัน อืม
อ่ะภาษาอังกฤษ
ประมาณนั้น
ภาษาอังกฤษ
<laughs> ไปก็
อ่า
So about the project เนาะ
Uh, uh, actually for for the past few months we
อือฮึ
we have we have received a lot of of the support from in in both term of the
Supporting gift and the project.
supporting, yeah, like we have we have received a lot of gifts sending
อือฮึ อือฮึ
sending to here Nadao Bangkok,
อือฮึ
and also the the like the ads banner
อือฮึ
in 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 all communication media,
Aboard. อือฮึ
like from the high-rise tower
อือฮึ
or the department store.
Or the SkyTrain
Yeah, on the SkyTrain. Actually, we, we are very, very happy and very, very appreciated of, of that.
ads. อือฮึ
We are we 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 would like to say that we actually we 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 know
อือฮึ
or we accept anything that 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 you guys support us, like
อือฮึ
sending us or doing anyway. E- even I don't play Twitter, but but the team from Nadao, they they always like updated me that
Send. อือฮึ
uh, what what is happening
อือฮึ
here, both in Thailand and also
Aboard.
uh, in uh, uh, in the foreign countries.
อือฮึ
Like actually, you, you wanna say that we, we, we are happy.
But first now we have we have to say thank you.
Yeah, we will say thank you that
อือฮึ
that when when you guys uh have a good thing or have anything, you you guys always think of us.
อือฮึ
Always like you guys have a good food, you you send it to us. You have a good gift, you send it to us. We are very appreciate it and and we like to say thank you here.
อือฮึ
And we wish that that all good thing will will come back go back to you all too.
To you.
But
But
uh
as you know, no, it's a lot of stuff here.
yeah.
Yeah. So we cannot like use them all.
Yeah, actually, like like the, the gift that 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 the fans sending to us, it, it it's quite a lot, and
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
we we, we will say straightforwardly that we, we, we cannot use all of it
Mm-hmm. Mm-hmm.
because it's too much, <laughs> and But anyway, we, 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 we thank you and we appreciate it.
Yeah, we appreciate it.
Yeah. But if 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 like you you guys wanna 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 give something or wanna pay something, we I I, I think that in in the future we can like uh, initiate the project that that we will assemble the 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 the, the gift and the the stuff or or even money, and then we donate to the foundation that they
Mm-hmm. Mm-hmm. The gift. Mm-hmm. Mm-hmm.
really want this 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 support.
This. Mm-hmm.
They, they can use it or they can get it and like gain the benefits from from this thing better than us.
Mm-hmm.
Like uh, I would say that we know when you guys happy, when you when when you guys
Mm-hmm.
uh, like have any expression
Mm-hmm.
through any media, we know. And I would say that if you guys are happy, we are also happy.
Mm.
We are trying our best to to do a good a good job, do do a good series, trying our best to to in terms of shooting or singing or doing a good a good thing back to you.
Yeah.
We will, if you're happy, we're happy.
Yeah.
Yeah.
It's like we try our best to be the best of you too.
Yeah.
I mean.
So I would say that frankly, you, you, you don't have to send a lot of thing or a lot of stuff or money to us.
Mm-hmm.
You, you guys just just sacrifice yourself by doing buying a thing that you want,
Mm-hmm. Being happy every day.
being happy, eat good food, uh, buy good thing, appreciate it of yourself, and uh, study hard, working hard, and be a successful person in the future.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We are happy.
Mm-hmm.
We, we are very happy to be a little, little part of, of your successful.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We are very happy to be uh, even a little that we can support you, we are happy.
Mm-hmm.
So uh, in conclusion, so the, the, the point that we want to say that you, you the, the, the stuff that you buy for us, we, we cannot use all of it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I think that you guys should uh, like doing a project maybe with us or by yourself in the future, or buying a thing to sacrifice yourself,
Mm-hmm.
to satisfy yourself. That would be good,
Mm-hmm.
and we are very happy. Think,
Yeah, and and we appreciate all of that.
yeah.
Even it's not a stuff, it's a like the comment, the support that that will be enough for us. Mm-hmm.
The, the sharing of our,
Mm-hmm. Our work.
our work, yeah,
Mm-hmm.
we, we can see that and we are very appreciated.
Mm-hmm.
So think of yourself first, make yourself happy, and we will be happy.
Yeah, that's all.
โอเค โอเค เรามาอัปเดตชีวิตพวกเรากันบ้างดีกว่า โอเค for the next part is we will talking about our thing that we have done in the past few months about the project, about the the fan meet and our about Nadao. โอเค ถามสิสกาด
อุ้ยนี่มีคนให้เต้นเพลงพี่อิง
พีพี
<laughs> ไหนเต้นเพลงใหม่พี่อิงเร็ว
เขาเขาจะเขาจะมาเก็บลิขสิทธิ์เราใน VLive เปล่า
ไม่เก็บไม่เก็บเราช่วยโปรโมท
โทรหาพี่อิงเลยไหม
ได้ปะ เขาว่างรับ
เราจะทำงานอยู่หรือเปล่า
ไหนลอง sample สิถ้า
พีพีทำได้เปล่าพีพี
นี่ไงพี่พีสอนกินไง
เดี๋ยวจะสอนกินเต้น
เออ
กินเต้น
เออ
อะยังไงยังไง
สักหนึ่งท่อนสักหนึ่งท่อน
ต้องเปิดเพลงปะ
ต้องงี้
ไม่ต้องเปิดก็ได้
เปิดก็ได้
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้สองสามสี่นี่แค่
เอออ่ะแค่นี้
ยัง
นี้ก่อน
พอ
ไงยังไงนะยังไงนะ
เขาว่าสายตา มันหลอกกันไม่ได้ สี่รอบ
เขาเขาว่าสายตานั้นหลอกกันไม่ได้
สาย หลอกกันไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เขาสายตานั้น
สองรอบ เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เขาสายตานั้นหลอกกัน
อืมนั้นหลอกกันไม่ได้
ผมไม่มีความสามารถเรื่องเพลงจริงนะฮะ I'm I'm very bad at
That's
dancing.
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
มา อ่ะลองพร้อมกันไหมลอง
เขา สายตานั้นหลอกกันไม่ได้
กันไม่ได้
เขาว่ากันว่าสายตา
เขาว่ากันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียว
เขาอะไรนะเขา
เขาว่ากันว่าสายตามันเป็นสิ่ง
เขาว่ากันว่าสายตา
เดียวสิ่งเดียวเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนไอ้ที่พูดแทนหัวใจ
เต้นเถอะเดี๋ยวร้องให้
<laughs>
เต้นเถอะ
คิดเหรอ
เขาว่าสายตานั้นหลอกกันไม่ได้ เขาว่ากันว่าสายตานั้นเป็นสิ่งที่นั้นพูดแทนหัวใจ
ฉันว่าสายฉันว่าสายตา
เธอหลอกฉันไม่ได้
โอเค
เธอจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย เย
เอ้ อ ฝากเพลงพี่อิงด้วย
ขอให้ทุกคนตัดคลิปนี้ไปให้พี่อิงดู
โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับ ซีรีส์ของเราแปลรักฉันด้วยใจเธอ แล้วเราบอกชื่อได้ยังอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะ
มีแล้วเหรอ
ก็เป็น I told Sunset about you part
พัก
ไม่ใช่
part two ไปก่อน ใช่แต่ว่า for sure
อ๋อโอเค
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
ได้
แบบมัน not for sure ว่ามันจะแบบชื่อไหนมากกว่าอย่างเงี้ย
ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวรอเขาเคาะเนาะส่วนเรื่อง
พูดถึง about fan meeting เนาะ
อืม uh, for the the fan meet date,
fan meeting อือฮึ
the setting the setup date we we are not announced yet because uh actually the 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 first announced was but already passed, right?
about อือฮึ
มันมันเท่าไหร่มีนาใช่ไหม
in March
but but we already we, we already announced the the change of the date because
อือฮึ
because the COVID situation.
อือฮึ
Uh, but the reason why the the new new setup date was not announced yet is because uh, the the management team of of Nadao Bangkok would like to uh, waiting for the situation to be to be to be stable,
อือฮึ
so so we can predict that which day that we we should set up
We should set up the fan meeting.
the the the, the fan meet date,
อือฮึ
because uh, we we don't want to the to set on this day and then we change and then we change by the situation.
Yeah.
We want to like be sure that uh, that day will be the fan meet day one hundred percent,
อือฮึ
so you guys will not have to
To get you guys the highest benefit to you guys.
yeah yeah
Yep.
yeah so you guys don't have to refund or change your schedule
อือฮึ อือฮึ
and yeah, that's it.
Yeah, that's all. <laughs>
หวังว่าจะได้เจอกัน
Yeah, hope hope to see you guys.
อ่ะพีพีช่วงนี้ทำอะไรบ้างเรียนอยู่เรียนยังไงบ้างจบเมื่อไหร่โปรเจกต์มีอะไรบ้าง part เพลงงาน craft โฆษณา
ถามรัวมาก
ฮะ
ถามรัวมาก
ผมอ่านตาม
ถามรัวมาก
สคริปต์เลยเนี่ย
ที่จริงมันมีเรื่องของงานเพลงด้วยงานซีรีส์ก่อนซีรีส์ก็จะมี
มีเพลงประกอบ
แปลรักฉันด้วยใจเออแปลรักฉันด้วยใจเธอ part two ด้วย แล้วก็มีเพลงประกอบด้วยสำหรับพวกเราสองคน
ครับผม ใช่ส่วนส่วนเพลงประกอบนี่ก็ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าว่าเราก็คงมีโอกาสได้ร้องเนาะแต่ว่าจะจะร้องด้วยกันหรือว่าจะร้องเดี่ยวอะไรยังไงกี่เพลง
อืม ได้ลองด้วยกันด้วย ก็ต้องรอติดตาม
ผมจะร้องเดี่ยวพีพีจะร้องเดี่ยวเราจะร้องคู่หรือว่าจะมีใครเข้ามาร้องอีกก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้น่าจะได้เห็น
อืม
เห็นเราเราร้องกันนะทั้งพีพีน่าจะน่าจะได้เห็นพีพีเนี่ยออกเพลงเดี่ยวแล้วหรือเปล่า
อืม
ยังไม่รู้เลย
หรือเปล่า
อืม
อาจจะเห็นผมออกเพลงเดี่ยวแล้วหรือเปล่าเออไม่ไม่ไม่ฟันฉับไม่ไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากบอกแต่ว่าจริงๆแล้วยังก็ไม่ยังยังไม่แน่ใจใช่
ที่จริงอยากให้ทุกคนรอติดตามมากกว่า บางบางครั้งมันมันมันต้องรอให้ข้อมูลมัน for sure ชัวร์ก่อนแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ
ชัวร์ก่อน
และอยากจะได้มาประกาศทุกคนจะได้ happy กันทุกคน
ใช่
อืม
ส่วนนอกเหนือจากนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรนะ พวกเราก็มี
อืม
อ่าพูดพูดได้ไหม
อะไรนะ
พูดต้องจริงๆก็จะมีก็จะมีอ่างานพรีเซนเตอร์บางตัวนะที่เหมือนว่าจริงๆเขาก็จะมี
อืม
scope ของการจัด
อีเวนต์
อีเวนต์หรือว่าคอนเสิร์ตทั้งออฟไลน์หรือออนไลน์ก็คิดคิดว่าคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอกัน
อืม ได้เจอกันบ่อยๆขึ้น
ใช่บ่อยขึ้น
ครับ
การพูดถึงนาดาวบางกอกซะหน่อยนะ
อืม
ออยวันนั้นพี่ท็อปบอกว่า อะไรนะเรื่องไก่ทอดไหนเล่าซีมันยังไงนะสรุปต้องเวฟไม่เวฟ
ยังไม่จบอีกเหรอเรื่องเวฟเวฟ
พอเถอะไก่ทอดฉันเบื่อ
เอาเป็นว่าใครใครอยากทานไก่ทอดแบบไหนก็ก็เป็น personal preference ไปนะอ่ะ
รีวิวปอน
รีวิวปอนใช่ไหมนี่เดี๋ยวโทรหาเลย
อย่าเพิ่งเปิด speak อย่าเพิ่งเปิด
ปิดลำโพงกันนะ
speaker เอออย่าเพิ่งเปิด
ปิดลำโพงก่อน
อะไรไม่ดี
ปิดลำโพงกันนะ
อย่าเพิ่งเปิด speaker เอออย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่ง
ปิดลำโพงกันนะ
อย่าเพิ่งเปิด speaker เอออย่าเพิ่งเปิด
ปิดลำโพงก่อน
อะไรไม่ดี ดูซิว่ากิ้นกับปอนเป็นเพื่อนแท้กันหรือเปล่า
ไม่รับหรอก
ไม่รับ
เดี๋ยวไม่รับเลย
เขาเต้น TikTok ก็ฟังอยู่หรือเปล่า
อ่ะผมพูด
TikTok อยู่อ่ะ
ก็ลองโทรไปก็ได้เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้
พี่ใครนะ โทรหาพี่โอบหน่อย
พี่โอบพี่โอบ
เอ้ยพี่โอบไงนี่เขาประกาศ line up ไปแล้วนี่
เออ
พี่โอบมาเล่นแปลรักสองด้วย
จริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ยอะไรล่ะไลฟ์จบไปแล้ว
จริงปะเนี่ย
อ่ะรีวิวพี่โอบรีวิวพี่โอบรีวิวพี่โอบหน่อย
จริงปะเนี่ยจริง
พี่ถึงพี่โอบจังโทรหาพี่โอบสิ
จะโทรหาทุกคนไม่ได้ แต่คุณคุณไปเตะบอลกับพี่โอบไง
ไม่มีใครรับเลย
อ่าใช่เตะเตะบอลกับพี่โอบ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงเหรอ
เขาเตะบอลเก่งไหม
เก่งคือคือผมเนี่ยจริงๆพูดเรื่องเตะบอลซะหน่อย คือจริงๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เตะบอลมานานมากแล้วไม่ได้เตะเลย
เออ
คือไม่ไม่ได้ไม่ได้เตะเลยคือคือไม่ไม่ได้ มีมีไปเตะเล่นๆบ้างฮาๆอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกว่าเออเนี่ยมาเตะด้วยกันสนุกสนุกแบบเตะกันไม่ได้ซีเรียสมากขำๆแล้วก็ไปโดนหลอกไป พอไปถึงก็คือซีเรียสมาก
เขาจริงจัง
ซีเรียสมากคือทุกทุกคนเล่นกันแบบทุกคนเล่นกันแบบโหเหนื่อย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวไม่ไหวแล้วพี่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว อาพีพีเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดเขาเป็นแอดมินนะจ๊ะเขามาเป็นแอดมินเทคโอเวอร์ไอจี
เขาเป็นแอดมินเหรอ ใช่ทักเขาไปแล้วบอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้อยาก
เออ
unfollow ไอ จี เรา
แซวแซว
ไม่แกล้งมันอ่ะ ไม่แกล้งมันอ่ะ
อย่าว่าขนพรนะ
ความพร
ขนพร
ขวัญพลอย
คุณไอ้คุณเนี่ย เวลาเวลามัน เวลามันแบบเวลามันพูดหรือมันอะไรมันจะมีแบบมันจะมีแบบ เอ้ยแล้วพี่ทำไมพี่อย่างเงี้ย แล้วใช่ใช่ ใช่ ใช่
เอาพี่บอส
พี่บอสพีพีเลย
โทรหาพี่บอสสิ
โทษอีกแล้วเหรอ
พี่พีง่วงไหม
ง่วงไหม
งงไหม
สุดๆเลย
มีคนบอกว่าอย่าแกล้งขุนอย่าแกล้งขุน
นอนกี่โมงเมื่อคืนนอนกี่โมง
สุดๆเลย
นอนกี่โมงเมื่อคืนนอนกี่โมง
เมื่อคืนได้นอนประมาณตี สอง
ทำอะไร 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 ดูการ์ตูน
คุยโทรศัพท์ ทำอะไรดูการ์ตูน
นี่ไงโทรหาทุกคนไม่ได้มีคนพิมพ์มา
เออดูการ์ตูน
มีมีใครเป็นคน
ดูโตโตโร่
ดูโตโตโร่คืออะไร
โตโตโร่
โตโตโร่
ไปดูโตโตโร่น่ารักมากเลยโตโตโร่
เป็นหนูแฮมสเตอร์เหรอ
นั่นแฮมทาโร่
ตอนเด็กดูโดเรมอนร้องไห้ตลอดนะ พิสุเกะ พิสุเกะ เคยดูปะ
อันนี้คือใครพูด
โดเรมอน
ไม่ถึงโดเรมอนพูดหรอ
โนบิตะ
โนบิตะ
อ๋อ
บิลกิน บิลกิน
ก็ไม่มีอะไรครับจริงๆก็นอนแล้วก็ตื่นสายแล้วก็ตื่นมา แล้วก็บ่ายแล้วแล้วก็ไปหาของกินอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อของกินมาทำ แล้วก็นอนอีกแล้ว เล่นเกมอะไรอย่างงี้ ก็เล่นบอร์ดเกม
Can Nadao give Elsa Gin cover Let It Go
เฮ้ยเลือกอ่านคอมเมนต์ <laughs> นี่เลือกอ่านแกล้งกันไหมเนี่ย
อ๋อมันขึ้นมาพอดี
ห้าแสนวิวแล้วว่า
ห้าแสน
จริงเหรอ
ใช
อืม่
หัวใจ
พีพีร้องหรูเหอ เร็วร้องหรูเหอ
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่า
หรูเหอภาษาจีนภาษาจีน วาลีเที่ยวเที่ยวเร็ว
วาลีเที่ยวเที่ยวเจียงช่วยไว้ฉันนั่งป่าว่าจูลานแค่นี้ไปดูใน YouTube ครับ
วาลีเพิ่งพายเร็ว
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป อ่ะไปลองดิ
กีดกันด้วยภูผาสูงชันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอ
แต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้
ใช่ไหม
ไม่ใช่
บ๊ายบาย
See you next time.
See you next time.
Thank you so much.